ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดสามย่านนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ เราไปชมความสนุกของสัปดาห์นี้พร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชมดลชมเชิงผ้าจากบริษัท M&R Laboratory ดรยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์หรือว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดรกุลชาติโมรากุล เชิญครับเอาละครับปลายโจทย์นะครับยำนางฟ้าครับ ตับกรอบไก่ป๊อปซอสบ๊วย เฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาว 1 ชั่วโมงนี้จะรวมไปถึงการซื้อวัตถุดิบในตลาด 3 ย่าน และกลับเข้ามาทำอาหาร ถ้าพร้อมแล้ว let's go
และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเรานะครับ เชฟซู เชฟสมัครเล่นชาวต่างชาติที่ได้รับโจทย์เป็นเฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาว ได้ปุ๊บก็รีบมุ่งหน้าไปหาซื้อวัตถุดิบที่ต้องการแล้วล่ะครับ
ถั่วยาวเนี่ยเอาซื้อกันหนึ่งครับพริกป่นผมเดียวครับ แป้งกุกิจมีไหมครับเอานี่แหละครับ
เอาละครับ ตอนนี้เชฟซูได้ของครบตามที่ต้องการแล้ว พอกลับมาถึงปุ๊บก็จัดการหั่นถั่วฝักยาวทันที จากนั้นก็นำแป้งประกอบอาหารตราโกกิ มาผสมกับน้ำเปล่าตามสัดส่วนที่ระบุไว้หลังซอง แล้วก็เอาถั่วฝักยาวมาชุบกับแป้งที่ผสมก่อนนำลงไปทอดนะครับ
เชฟทอดเป็นเทมปุระเลยนะครับ สวยมากเลย ไม่ได้ทอดง่ายๆนะครับนั่นนับเป็นโจทย์ที่ยากนะครับ เพราะว่าตัวถั่วฝักยาวเองเนี่ยเขาจะมีความชื้นค่อนข้างสูง พอทอดไปเนี่ยแล้วมันจะนิ่มเร็ว
อ๋อนี่ไง
ตอนนี้เชฟซูก็ทอดเฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังมีเคล็ดลับพิเศษของเชฟซู นั่นก็คือมีการโรยผงมาซาล่าลงไปด้วย ตอนนี้เฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาวก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
เชฟซูนะครับ จากเมียนมาเฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาวครับโรยผงมาซาล่าด้วยนะฮะ เพราะว่ามีกลิ่นอายของเมียนมาฮะ
เขาผสมแป้งได้ดีมากแล้วไม่คิดว่าแป้งพอไปจับในถั่วแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
โอ้โห
ไม่เคยคิดเลยอะว่าถั่วฝักยาวเวลาทอดแล้วเขาผสมแป้งยังไงเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู มันกรอบมหัศจรรย์
อัปโรมือขอบคุณมากครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และแล้วก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทราบผลแล้วว่าเมนูไหนที่กรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการเรามากที่สุดครับ เริ่มจากอันดับที่ 4 กันก่อนเลย นั่นก็คือเมนูตับกรอบของคุณเล็ก อันดับที่ 3 คือเมนูไก่ป๊อกซอสบ๊วยของคุณครูดา แล้วก็มาถึงอันดับที่ 2 นะครับ เมนูยำนางฟ้าของคุณตะวันนั่นเอง และแน่นอนครับเมนูที่กรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการเรามากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 นั่นก็คือเฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาวของเชฟซูครับ
Let's go!
เอาละครับคุณผู้ชม สัปดาห์หน้าเราจะมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิที่ฟู้ดวิลล่าถนนราชพฤกษ์นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นโจทย์เมนูอะไร และเมนูไหนที่จะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ